Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start?
สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับผม บรรยากาศ ยามเย็นนะครับบรรยากาศยามเย็นวันนี้นะครับ เวลาขณะนี้ 2 ทุ่มนะครับ แต่ เห็นไหมครับว่า 2 ทุ่มที่นี่มันยัง ตะวันยังไม่ตกดินนะครับยังแดดเปรี้ยงๆอยู่เลย นี่คือเวลา 2 ทุ่มที่ ออสเตรเลียนะครับ วันนี้นะครับ ผม รู้สึกว่า มันมีความคิดถึงกับอดีต คิดถึงกับ เหตุการณ์ที่ผ่านมา ในชีวิตของเรานะครับในชีวิตของผม ในอดีตนะครับ ก็นึกถึงเพื่อนๆนั่นแหละ คิดถึงเพื่อนๆที่เคยสมัยเรียน อยู่ด้วยกัน แล้วมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ต่างคนต่างจบ การศึกษาออกไปแล้วนะจากสถาบันจากโรงเรียนนะตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กอยู่นะ ก็ยังเป็นเด็กอยู่แต่ว่า คือมันมีเหตุการณ์มันมี เรื่องให้ น่าเอามาเล่าให้ฟังให้เพื่อนๆฟังนะว่า มันมีเหตุการณ์อะไรยังไงบ้างนะครับ สำหรับ เหตุการณ์นั้นสำหรับเพื่อนคนนั้นนะครับ เดี๋ยว วันนี้นะครับผมจะเล่าถึงเหตุการณ์ พอ เป็นสังเขป คร่าวๆนะครับ ว่าเหตุการณ์ในชีวิตของผมในช่วงนั้น มันมีอะไรยังไงบ้างนะครับก็เลยพอดีมันให้นึกถึงนะครับมันให้นึกถึง ก็เลยจะมาเล่านะครับ วันนี้ก็เลยมีเรื่องเล่า <laughs> โทษที เรื่องเล่านะครับ เวลา 2 ทุ่มนะครับ 2 ทุ่ม ที่ออสเตรเลีย ผมจะใช้บรรยากาศแบบไหนดีนะฮะ Background เอาเป็นว่า เอาธรรมชาติก็แล้วกันเนาะ ที่มันเป็นธรรมชาติจริงๆนะ อ้าว โอเค เดี๋ยวนะ โอเค โอเคครับผม ก็น่าจะพอได้อยู่เนาะ ข้างหลังผม background มันจะเป็น เหมือนกับ กองขยะ นะครับเป็นกองขยะ ที่ ในฟาร์มเขา ทิ้งแล้วนะส่วนมากจะเป็นเศษเหล็กนะถ้าบ้านเราก็ โอ้น่าจะเป็นเงินหลายหมื่นนะ อาจจะเป็นแสนนะ แต่ที่นี่คือ ขยะที่นี่ถ้าจะเอาไปทิ้ง คุณต้องจ้าง เขาเอาไปทิ้งให้อะ ซึ่งมันต้องเสียตังค์ มันผิดกับบ้านเรา โอเคเราจะไม่พูดถึงในส่วนนั้นนะ ผมจะมาพูดถึงเรื่องว่า ความหลังของผม นะครับความหลังของผม ในอดีตที่ผ่านมา พอดีผมทำงานแล้วผมมาอยู่ที่ออสเตรเลีย2 ปี ผมนึกถึงอดีต ที่ผ่านมาแล้วก็นึกถึงเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวไปสักหน่อยนะ แต่ผมพยายามที่จะ เล่าแบบสั้นๆให้ฟังนะครับ เล่าแบบสั้นๆให้มันเป็นเรื่องราวที่ มันให้มันเป็นเรื่องราวที่ มันจบและมันครบ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะเท้าความนิดหนึ่ง สมัยผมเป็นเด็ก นะครับผมเป็นเด็ก อายุก็เป็นหนุ่มน้อยนะ หลังจากที่สึกออกจาก การเรียน ที่ ใน การเรียนในวัด ผมบวชเป็นเณร <laughs> บวชเรียนในวัด ก็สึกออกมา ประมาณปี 2528 มันจะยาวไปไหมเนี่ย มันจะยาวไปหรือเปล่าเอาไม่เป็นไรเนาะ ปี 2528 ผมมีความรักในเสียงดนตรี เสียงคินเสียงพิณเสียงแคนอะไรพวกนี้นะครับ พอดีว่าปี 2528 นะมีวงดนตรีของวงหมอลำของศิริพรอำไพพงษ์ไปแสดงที่อำเภอที่บ้านผมอยู่ ผมกะว่าผมจะไปสมัครเป็นคอนวอยในวงศิริพรแล้ว แต่ว่าด้วยอายุผมมันยังเด็กอยู่ตอนนั้นผมอายุ15ปี มันมีความคิดแวบดึงเข้ามานะ ผมเดินเข้าไปหลังเวทีแล้ว นะครับ แต่มันมีความคิดแวบดึงเข้ามาว่าเอ้ย นี่เรายังไม่ได้ถ่ายบัตรประชาชนนะ ถ้าเราจะไปอย่างนั้นพ่อแม่เราจะ เป็นห่วงขนาดไหนอะไรเงี้ย เพราะสมัยนั้นคือ มันเป็นปีแรกที่ ต้องให้ทุกคนทำบัตรประชาชนเมื่ออายุ15ปี ซึ่งผมเป็นรุ่นแรก ที่จะต้องทำบัตรประชาชนเมื่ออายุ15ปีสมัยก่อนทำบัตรประชาชนอายุ17ปี18ปีนะครับ ผมเป็นรุ่นแรกพอดีว่า พอมันคิดได้อย่างนั้นปุ๊บ มันถอยหลังฉากกลับขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็ไม่เดินต่อ นั่นคือชีวิต ของผมที่มันไม่ได้ไปสู่ เส้นทางของศิลปิน ผมอาจจะไป ถ้าสมมุติว่าถ้าผมเข้าไปสมัคร เป็นคอนวอยในวงของศิริพรนะ ผมก็อาจจะเป็นคอนวอยอยู่อย่างนั้นแหละ เพราะผมชอบเสียงดนตรีไงชอบเสียงเพลง แต่ผมคงจะไม่ได้เป็นนักร้องนักอะไรหรอกเพียงแต่ว่ามันชอบแค่นั้นเองมันสนุกสนาน อันนั้นเล่าให้ฟังแค่นั้นเองว่า เส้นทางชีวิตของเราการตัดสินใจครั้งแรกเนี่ย มันเป็นอะไรที่เปลี่ยนชีวิตเหมือนกันนะ อาจจะยาวไปหรือเปล่าคลิปนี้โอเคไม่เป็นไร ก็ย้อนกลับคืนมา ใน สิ่งที่ผมจะเล่าวันนี้นะ เรื่องเล่าวันนี้นะครับ ผมนึกถึงเพื่อน สมัยเป็นเด็กๆนะครับ หลังจากที่ เรียนจบชั้นประถมนะครับ ก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป เรียนต่อมัธยมเนาะ ผมก็มีโอกาสได้ไป เรียนต่อมัธยมอยู่ที่อำเภอบ้านไผ่ โรงเรียนขก10ที่อำเภอบ้านไผ่นะ ส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่ง ที่ผมจำได้ที่ผมจะเล่าถึงเขานะครับ เพื่อนอีกคนหนึ่งก็คือ ก็ไม่ได้เจอกันเลย นะครับก็ไม่ได้เจอกันเลยแล้วเขาก็ ต่างคนต่างเดินทางแยกย้ายกันไป จนมาวันหนึ่งนะครับ ที่แยกย้ายกันไปน่าจะประมาณสัก โอ้นานหลายปีนะ มันกี่ปีผมก็นับไม่ได้อะ20 ปีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ จนมาวันหนึ่งนะพ.ศ. 2537 นะครับ แล้วเพื่อนคนนั้นซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นพี่ผม2 ปีนะครับ เป็นคนบ้านเดียวกัน เขามาหาผม ตอนที่ผมอยู่ที่ จังหวัดปทุมธานี เขาเป็นนักดนตรี ที่ สมัยก่อนนั้นนักดนตรีมันไม่ใช่ว่า มันจะเป็นกันได้ง่ายๆแล้วมันจะดัง สมัยนั้นมันก็มีการคาบเกี่ยวระหว่างคือนักดนตรีเพื่อชีวิต มันมีแรงบันดาลใจ ที่เป็นรุ่นพี่อยู่ นะครับ ก็คือ ขอเอ่ยนามได้หรือเปล่ายังไงก็ต้อง กราบขออภัยนะครับถ้าเอ่ยนามของท่านไว้นะครับถ้าเอ่ยนามเอ่ยชื่อของท่านนะครับ ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับจริงๆรุ่นนั้นเรา <coughs> เดินตามฝัน แล้วมีไอดอล ที่เป็น นักร้องนักดนตรีท่านหนึ่งก็คือ พี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์นะ เพราะว่าเป็นคนจังหวัดหนองคายเหมือนกัน ผมสมัยก่อนก็เป็นคนจังหวัดหนองคาย นะครับ แล้วเพื่อนของผมคนนี้นะครับ ก็คือเป็นคนจังหวัดหนองคายล่ะเขาก็เดินตามฝันจะด้วยว่า พี่ปูพงษ์สิทธิ์ เป็นแรงบันดาลใจเป็นไอดอลหรือเปล่าอันนั้นผมไม่รู้นะครับแต่ว่า เขาเดินทาง สายเส้นทางดนตรีเนี่ย หลังจากที่แยกทางกัน ตั้งแต่เป็นเด็กนะ จนพ.ศ. 2537 ผมแปลกใจมากว่าเขามาหาผม ทั้งที่ไม่เคยติดต่อกันมาเลย มันน่าจะเกือบประมาณสัก20 ปีมั้ง นะครับน่าจะประมาณสัก20 ปี เขามาหาผมโดยที่ สมัยนั้นมันไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอะไรในการติดต่อสื่อสารกันนะครับแต่เขามาหาผมเจอ <laughs> ในบ้านพักที่ผมเช่าอยู่ ที่ตำบลบ้านใหม่นะครับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี นะครับ <coughs> เขามาหาผม แล้ว เขา ก็มิตรภาพนะเป็นเพื่อนกันนะเมื่อเพื่อนกันสมัยเด็กเนาะ เขามีสะพายกีตาร์ หนึ่งตัว มีเมาส์ออร์แกน คือเขาเป็นศิลปินนะ สมัยนั้นการเป็นศิลปินนี่คือมันต้องเดินทางตามฝันนะ บางคนที่มีพรรคพวก เยอะหน่อยมีคนรู้จักมากหน่อยก็ทำเป็นเพลงเขาเรียกว่าไปอัดเพลงอัดเทปนะเป็นเพลงใต้ดิน แล้วก็ ออกอัลบั้มเอง คือจ้างอัดแผ่นจ้างอัดเทป แล้วก็เอาม้วนเทปมาขาย เอง โดยที่ไม่ได้เข้าค่ายเรียกว่าเป็นศิลปินเดี่ยวนะสมัยก่อนเขาเรียกว่าเป็นศิลปินเดี่ยวโดยการ จ้าง อัด เทป จาก สตูดิโอไหนก็แล้วแต่ก็ว่าไปนะ สมัยก่อนจะเป็นอย่างนั้นนะครับ จนมาถึงยุคที่เป็นแบบ แผ่นดิสนะครับมีแผ่นดิสนะครับ ก็อัดแผ่นดิสมาขายกันนะครับโดยการเป็นศิลปินเดี่ยว เพื่อนผมก็เป็นลักษณะนั้นแหละแต่ว่า เขาก็ไม่ได้ เป็น ไปอัด แผ่นดิสหรือว่าอัดเทป เพื่อ เอาผลงานของตัวเอง มาขาย มาออกสู่สายตาประชาชน เขาเคยเดินทางไป เยอะแยะมากมายกับศิลปิน รุ่นใหญ่ๆนะฮะ ที่เป็นแนวทางของ แนวเพลงของเพื่อชีวิต เขาเดินทางไปนะครับตามล่าฝัน ของตัวเอง เพื่อที่จะให้มันถึงจุดหมายปลายฝันที่ตัวเองวางไว้ คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับ ทีนี้พอดีว่าวันหนึ่ง ผมก็อยู่ที่ห้องพักห้องเช่านั่นแหละ แล้วเพื่อนคนนี้นะครับ เขาเดินทางมาหาผมโดยที่ผมไม่รู้เลยว่า เขา มาหาผมได้อย่างไรแล้วเขารู้ได้ยังไงว่าผมอยู่ที่นี่ แต่มันมีความประทับใจ ที่ผมจดจำไม่ลืม มาจนทุกวันนี้นะครับ จากพ.ศ. 2537 จนมาถึงวันนี้พ.ศ. 2565 เวลามันผ่านล่วงเลยไป28 ปี นะครับ เกือบ30 ปีนะครับเกือบ30 ปี ผมก็ยังจำเพื่อนคนนั้นได้อยู่ เพราะอะไรผมถึงจำเพื่อนคนนั้น ไม่ลืมเลยนะครับ ก็เพราะว่า เขามาหาผมในวันนั้นปีพ.ศ. 2537 ซึ่งผมก็ ยังอยู่บ้านเช่าอยู่ เราได้พบกัน นะครับเป็นคนบ้านเดียวกัน แต่ อายุต่างกัน2 ปีเขาเป็นรุ่นพี่ผม2 ปีนะก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันเพราะ ได้ร่วม โรงเรียนเดียวกันสมัยมัธยมสมัยประถมนะครับ แล้วเขามอบ เพลง บทเพลงหนึ่ง ที่เขาเขียนขึ้นเองที่เขาประพันธ์เอง ไว้ให้ผม ซึ่งบทเพลงนั้น ตลอดระยะเวลา28 ปี ผมก็ยังจำได้อยู่ ผมยังจำบทเพลงนั้นได้ แต่บทเพลงนั้น ไม่เคยผ่านการบันทึกเทป ไม่เคยผ่านการ บันทึกเสียงจากห้องอัดใดๆมาเลย นะครับ ผม เป็นคนที่ชอบเสียงเพลงชอบเสียงดนตรี แต่ผมไม่มีพรสวรรค์ที่ ในการ เล่นดนตรีชนิดใดๆเลยนะเล่นกีตาร์ผมก็เล่นไม่เป็น <laughs> เล่นพิณผมก็เล่นไม่เป็น ร้องเพลงเสียงผมก็คล่อมจังหวะคีย์ก็ไม่ได้ แต่ว่าผมยังจำเพลงนั้นได้ มาเท่าทุกวันนี้ ตลอดระยะเวลา28ปีที่ผ่านมา ก็เลยอยากจะเอาบทเพลงนั้นนะครับ เอามา เขาเรียกว่าอะไร เอามาถ่ายทอด ให้ เพื่อนๆได้รู้ให้ โซเชียลได้รับ ฟังกัน ซึ่งผมจะร้องต่อไปนี้ก็คือเป็นเพลงที่แบบไม่มีดนตรี นะเป็นเพลงที่แบบ เป็นเนื้อเพลงเปล่าๆที่ผมจะร้องต่อไปก็คือในการรำลึกถึง เพื่อนคนนั้นที่เขามอบบทเพลงไว้ให้ผม ที่เขาแต่งเองประพันธ์เองนะครับ เขาคงจะเดินทางมา หลากหลายพื้นที่ เขาบอกเขาเดินทางไปจากเหนือจรดใต้นะครับ ไปเจอกับ ศิลปิน ที่ อยู่ในดวงใจของเขา มากมายหลายคนนะครับ แต่บทเพลงนี้ ก็ยังไม่เคย ถ่ายทอดออกไปสู่สาธารณชน ซึ่งวันนี้นะครับผมต้องขออภัยทุกๆท่านนะครับถ้าเกิดว่าเสียงผม ถ้าร้องเพลงนี้ออกไปแล้วนะครับ คือบอกตรงว่าผมไม่ได้ฝึกหัดร้องเพลงมาก่อน ผมไม่ได้มี เสียง เส้นเสียงที่น่าฟัง แต่ผมชอบ ในการร้องเพลง นะครับ ก็เลยอยากจะถ่ายทอดเพลงนี้ เพื่อเป็นการรำลึกถึง เพื่อเป็นการรำลึกถึงเพื่อนคนนั้น นะครับ เวลามันผ่านมา28ปี นะ ผมก็เลยอยากจะนำบทเพลงนี้ ออกมา ให้เพื่อนๆให้ทุกๆคนได้ยินได้ฟังกันนะครับ ก็ ขอขอบคุณ อู๊ด นกเสรีนะครับ ที่มอบบทเพลงนี้ให้ผม เมื่อ 28 ปีให้หลังนะครับ โดยเขาใช้นามปากกาว่า อู๊ดนกเสรี นะครับ ก็ <coughs> เดี๋ยวผมจะลอง เอาแบบในสไตล์ของผมนะผมเสียงเพลงผม เสียงผมไม่ดีนะแต่ผมอยากจะร้องให้ฟัง เพื่อมีอาจารย์นักดนตรีท่านใดนะครับ อยากจะทำ ดนตรี ให้กับ บทเพลงนี้ครับก็ติดต่อผมมาได้นะ ผมจะลองดูนะ <laughs> บทเพลงนะครับชื่อว่าแม่เสรียงในฝัน แม่เสรียงในฝันนะ ที่เพื่อนคนนั้น มอบให้ผมเมื่อ28ปีให้หลังนะผมจำ คอร์ดไม่ได้ เคยได้ร้อง เล่นด้วยกันอยู่แค่ ไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงนะแล้วเขาก็จากไป ชื่อว่าเพลงแม่เสรียงในฝัน ลองดูนะครับ ในบทเพลงที่ชื่อว่าแม่เสรียงในฝันนะครับ ดินแดนในฝันแม่เสรียงบ้านเก่า เดี๋ยวนี้เงียบเหงาเมื่อเราจากกัน ปางหลังเคยรักปักใจไม่ห่าง กลายเป็นปางร้างร้างลาไกลกัน สิ้นแล้วสวรรค์แม่เสรียงของเรา เมื่อก่อนผ่านมาเมื่อคลาหนาวก่อน เจ้าเคยหยอกย้อนค้อนว่าพี่หนาว มาคราวปีนี้ฤดีเศร้าตรมเธอลืมคำคมที่คลอเคล้า ปล่อยให้พี่หนาวคนเดียว โธ่เอ๋ยรักเราต้องมาเศร้าตรม หรือว่าอินพรหมจงใจแกล้งฉัน เทวาใจร้ายจงใจแกล้งเทวาจำแลงจงใจมัน หรือเจ้าหลงคนทันเปลี่ยนผันลอยลม ก่อนเคยสาบานรักกันไม่คลาย อดีตแม่ลาน้อยดินแดนสุขสันต์ ห้วยชมพูนั้นเคยเรื่องรุ่งพระธาตุจองสูงที่ลือลั่น สายแม่ยวมนั้นฉันยังไม่ลืม แม่ยวมไหลผ่านเสาะซ่านฝั่งซ้าย ไหลเรื่อยลงไปแล้วไม่หวนคืน นำพาความรักและความเศร้านำมาคลอเคล้าสายทานแม่ยวมให้ไหลชั่วกันอย่าพลันหวนคืน บทเพลงนี้นะครับ ขอคารวะแด่ อู๊ดนกเสรีนะครับ ที่มอบให้ผมเมื่อ ปีพ.ศ. 2537 นะครับ ก็ ถ้าครูเพลงท่านใดนะครับได้ฟังบทเพลงนี้แล้ว อยากจะอนุเคราะห์นะครับ ทำดนตรีให้กับเพลงเพลงนี้ ก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ใน ช่อง YouTube ผมนี่แหละครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ คงฝากไว้ ในคลิป ท้ายคลิปประมาณนี้แหละครับ คนเรามันมีฝันเนาะ ทุกคนเดินทางตามหาฝันแต่ว่า เส้นทางฝันของแต่ละคน เราจะพบ ความสำเร็จ เมื่อไหร่ เราจะพบจุดฝันของเรา ได้เมื่อตอนไหน ไม่มีใครให้คำตอบเราได้นะครับ ผมชอบเสียงเพลงผมชอบบทเพลงผมชอบดนตรี ผมก็ มีความใฝ่ฝันที่อยากจะ มีบทเพลงของตัวเอง ออกสู่ ให้กับ สายตาประชาชนนะ แต่เสียงผมมันไม่ใช่นะ หน้าตาผมมันไม่ได้นะ แต่ก็ชอบในบทเพลง ก็เลยเอาบทเพลงนี้นะ อย่างน้อยเราก็ได้ร้องเพลงเนาะถึงแม้ว่าเสียงเราจะ ฟังไม่ได้เลย นะ ดนตรีจะไม่มีเลย แต่เพื่อเป็นการรำลึกเพื่อน ในอดีตที่ผ่านมานะ ขอบคุณสำหรับบทเพลงนี้ที่ เพื่อนได้มอบไว้ให้เมื่อปี 2537 ก็ขอคารวะ ด้วยหัวใจ ของเพื่อนคนนี้นะ ขอคารวะ อู๊ด นกเสรี มาณโอกาสนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมรับฟัง แล้วติดตาม คลิปต่อๆไปครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ